ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้หนูฝั่งนี้ลูก
เป็นการ เซ่นไหว้ปราสาทภูมิโปนนะครับเซ่นไหว้นักแสดงจะขอขมาในการเซ่นไหว้ในการที่จะแสดงแสงสีเสียงนะครับและเป็นการบวงสรวงพรุ่งนี้นะครับวันนี้มาการมาเซ่นไหว้นะทุกคน จะมาขอขมาการเซ่นไหว้นะครับ
นะครับบรรพบุรุษภูมิปูนส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับถ้านักแสดง ไม่ติดภารกิจช่วงเช้านะครับจะมีพิธีบวงสรวงด้านหน้า นะครับตรงนี้ ในในปีนั้นนะครับที่ ตั้งมงคล ประสบความสำเร็จนะครับได้ พบกับเจ้าสัวนะครับเชิญครับ
กิจการงานอะไรก็ให้สมหวังทุกทุกประการอัญเชิญแม่ศรีจันทราได้ มารับรู้ด้วยจ้าสาธุสาธุ สาบอกแล้วกล่าวแล้ว ไม่ต้องค้างดึกๆหรอก ลงไปเลย
คุณแม่ท่านได้บอกเล่าเก้าสิบแล้วที่เหลือก็น้องๆบอกเล่าเก้าสิบนะครับอีกหนึ่งประการใดสิ่งที่เรา แนะนำ ทางสมาชิกทางสอบตเจ้าหน้าที่เรียนเชิญครับจะได้ให้น้องๆได้รู้จักกัน นะครับ จะได้ให้น้องๆได้รู้จัก น้องๆมีใครเป็นคนสุรินทร์ไหมครับ มีคนเดียวสอง สามสี่ สุดภาษาเขมรได้ไหม ภาษาลาว ครับ
ท่านนิราชจำนงรักประธานสภาท่านสุทัศน์ระงามสมาชิกท่านท่าน สิริพงษ์หงศรีจันทร์ครับสมาชิกและครับ ถ้า ถามผ่านท่านสมาชิกท่านนายกได้นะครับตรงนี้ การแสดงตำนานเมียงดอกคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด นะครับครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวบ้านให้การสักการให้การ เคารพปกรางนะครับเราจะมีสระน้ำสองชั้นอยู่ตรงด้านทิศตะวันออกและถัดลงไปสระน้ำสามสิบไร่น้ำขนาดใหญ่หรือบารายครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไร่ นะครับพื้นที่ของหมู่ปูนครับฝั่งตะวันตกของหมู่บ้านจะเป็นคูเมืองแม่ครูนะครับเป็นคนมาเส้นบอก แล้วอาการตัวนั้นก็หายเป็นปลิดทิ้งอันนี้จริงๆนะครับ ครับเชิญ
ที่มาแสดงที่นี่วันนี้และพรุ่งนี้ จริงๆการ เอาตัวเองมาแสดงเนี่ย ผมต้องโดนดราม่าเยอะ มาก เดี๋ยวมาเรียนวันพระเอกแล้วมันแต่ก่อนประมาณนั้น ในความคิดผมผมก็คิดอย่างนั้น จะสำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่รู้แต่ก็ต้องพยายามต่อไป นะครับก็เลยฝาก ฝาก
เรามาดูตัวเลขนะครับตัวเลข ตัวเลขเปิดขอเลข เลขขอขมาท่านนะครับเลข เลขนักแสดงขอขมาท่านวันนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับ เลขเจ็ดมาแล้วทุกคนเลขเจ็ดมาแล้วนะครับเจ็ด เจ็ดอะไรเจ็ดสี่หรือเปล่าเราลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเจ็ดมาแล้วครับเจ็ดสี่หรือเปล่าเราลุ้นกันนะครับ
ไอขอ
เมื่อกี้นี้ก็
แหวนวง
แม่เผยแล้วก็พาคณะ
ดัด ชะนี
นักแสดงนะครับตำนานเนียงนอทมมาขอขมาแม่
รัด เอวกำไลเท้า
เนียงนอทมนะครับเพื่อในการซ้อมวันนี้นะครับพรุ่งนี้จะได้แสดงครับมาขอขมาท่านในวันนี้นะครับ
สวมสี สุดเลือประมา ณ
ก็ขอตัวเลขของแม่นางด้วยนะขอโชคลาภแม่นางไว้โดยการจุด ธูปเสียงทายไว้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นตัวเลข ก่อนบวงสรวงนะครับเลขอาจจะให้ผู้ที่มาแสดงก็ได้นะครับ จุดไว้แล้วนะครับทุกคน เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสี่นะครับทุกคนเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสี่นะครับดูดีๆนะครับ เดี๋ยวรอสามตัวก่อนนะครับเดี๋ยวมา
เนียงสี จันทราเนียงดังทอง
เป็นการแสดงนะครับ อันนี้เป็นการแสดง
ความงามสีจันทรา ดุจละอองปะการังไปศึกชิงเมืองดังตามเนื้อน้ำ
เรามาดูตัวเลขได้หรือยังนะครับ ตัวเลขครบสามตัวหรือยังไปดูกันครับ เจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่หรือหนึ่งสี่นะครับทุกคนดูดีๆนะครับ เห็นว่าแต่ก่อนเป็นเลขเจ็ดนั้นรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งแล้วนะหนึ่งสี่ ตรงนั้นกำลังแสดงไฟแสงสีแสดงอยู่นะครับกำลังแสดงฝึก ซ้อมนะครับ เออเลขอะไรเนาะทุกคนนะครับเลขอะไรเนาะหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่อะไรนะครับรอลุ้นกันหนึ่งสี่อะไรเนาะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อที่แรกเอสว่าเป็นเจ็ดนะ แต่ว่ามองไปมองมาเป็นสี่เป็นหนึ่งเฉยนะครับ
หารองครักษ์บุญจันทร์ พร้อมด้วยไพร่พลอีกหนึ่งร้อยเอ็ดคน
หนึ่ง หนึ่งสี่สองหรือเปล่า เอฟ ซี หนึ่งสี่สองหรือเจ็ด
ได้มาพำนักหลบภัยสงคราม
เจ็ดสี่สองหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันนะครับ
ณนครภูมิโปน
เหมือนกับเลขสองนะครับ
ที่ชัยภูมิ ตั้งอยู่บนเนินพระนางศรีจันทราที่มีความสุขสำราญอยู่ณนครภูมิโปน บริเวณอุทยานบารายสะลำเจียก หน้าปราสาทภูมิโปน เป็นดั่งอุทยานสวงสวรรค์ ที่พระนางศรีจันทราจะทรงพระสำ
มาแล้วทุกคนมาแล้วนะครับ
นายพรานนายพราน
หนึ่งสี่สอง
นายพรานเราออกมาหน่อย
หนึ่งสี่สองนะครับทุกคนหนึ่งสี่สองนะครับสองแน่นอนครับ หนึ่งสี่สองนะครับ
นะใครจะออกไปไหนเก็บ
เอฟ ซี
สองสี่สองหนึ่งงวดนี้
ตรงไหนคุยรอเลย โอเค
ครับนี่แหละครับ
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดบ่ โอ้ถูกแล้วนี่
และเทวดาอารักษ์
เจ็ดสี่สองหรือหนึ่งสี่สองทุกคนครับหรือว่าหนึ่งสองสองหนึ่ง
เปิดไป
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบวงสรวง
นี้
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ได้ช่วยปกปัก
อันนี้เตรียมลูก
สาธุสาธุลำลากันไปนะครับเอฟ
รักษา พวกเจ้าด้วยเถิด
ซี นะครับ ตาม เลขได้แล้วนะครับ
ถอยหลังอีกต้นตาลต้นแรก
ในสมัยอาณาจักรเจนละ ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ที่เรียกว่าอาณาจักรเจนละยุคมืด และทำสงครามแยกดินแดนของอาณาจักรเจนละเป็นสองส่วน ตามสภาพพื้นที่บริเวณที่สูงและที่ต่ำคือ เจนละบกและเจนละน้ำ
Light and Sound Performance twenty twenty-five, perpetuating the legend of Prasat Pumpon in the district of Sangkha in the province of Surin. This interdisciplinary performance combines dance and drama with light and sound, grounded in archaeological evidence and local legend associated with Prasat Pumpon. The narrative synthesizes historical data and oral traditions, integrating local customs of Dom subdistrict and spatial cultural linkages with the site. The production features newly devised choreography and script, extending beyond the folktale of Niang Do Dom to encompass archaeological, artistic, and cultural dimensions. It aims to cultivate historical consciousness, promote local identity, and foster cultural stewardship within the community of Dom in the district of Sangkha in the province of Surin.
The performance is structured into three acts. Act one, Grita Chaya Nakhon Pumpon. This act presents the archaeological history of Pumpon, focusing on the name Gritachaya, found in the Prasat Pumpon inscription, translated as the land of gratitude towards the deities and the earth. It explores the belief systems centered on the worship of Shiva, which underpinned the ritual practices and the construction of this sacred site. Act two, Irrigation and Agriculture. This act highlights the ingenuity of the ancient inhabitants of this city in water management, including the construction of reservoirs for agricultural use and ritual purposes. It also portrays belief systems and ceremonial practices, such as lunar divination for water forecasting and offerings to deities to ensure abundance, traditions that have persisted in the Pumpon community to the present day. Act three. This act dramatizes the poignant tale of love, loss, and tragedy. One woman and three men, a narrative that has long captured the imagination of the local community and has been passed down through generations as the legend of Niang De Tong.
แก้ใหม่โดยไม่ต้อง
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ญาณของบรรพบุรุษและเทพเจ้าตามธรรมชาติ ต่อมาจึงรับนับถือศาสนาที่แพร่หลายเข้ามา คือ ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู และศาสนาพุทธนิกายมหายาน ดังนั้น พิธีกรรมทางประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนแห่งนี้ คำกล่าวบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเริ่มพิธีกรรม จึงเป็นคำสวดที่ปะปนกันในความเชื่อ ผี พุทธ พราหมณ์ สืบต่อมา
ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ซึ่งเป็นความเชื่อศรัทธาหลักของกษัตริย์ ราชวงศ์ และชนชั้นสูงในมหานครภูมิโปนนี้ จะมีการทำพิธีบวงสรวงพระศิวะ เทพเจ้าแห่งปราสาทภูมิโปน โดยการตั้งกองไฟที่เรียกว่า กองกูล ให้ไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่าง ความสะอาด ความรู้และความดี เพื่อสรรเสริญพระศิวะแห่งภูมิโปน